สวัสดีครับผม ร้านบังดุลนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำสินค้าบ่วงต่อนกเขาใหญ่นะครับ บ่วงต่อนกเขาใหญ่นะครับ ชุดละ500นะครับ ชุดนี้นะครับ25หลักนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับ รายละเอียดของมันนะครับ หลักสแตนเลสนะครับ ไม่ขึ้นสนิมนะครับ เชือกราวเป็นเชือกตัวนี้นะครับ จะเป็นสาย PE ตกปลานะครับ100 ปอนด์นะครับ แล้วก็ พันหลักสีน้ำตาลนะครับ เป็นเชือกไนล่อนนะครับ พันหลักเชือกไนล่อนสีน้ำตาลนะห่วงก็จะเป็นห่วงสแตนเลสนะครับ ตรงนี้นะครับ ห่วงสแตนเลสเลข8นะครับ ไม่ใช่วงกลมนะห่วงจะสแตนเลสเลข8นะครับ สายเอ็นก็จะเป็นสายเอ็นเล็กนะครับ สีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลตรงนี้นะครับ แล้วก็รังพร้อมรังเก็บนะครับ ขอบเหล็กนะครับ พร้อมรังเก็บขอบเหล็ก พร้อมที่เก็บครุนเรียบร้อยนะครับ ชุดละ500นะครับ แถมตะกั่วถ่วงน้ำหนัก1อันนะครับ ชุดนี้ที่ผมถืออยู่นะครับ ชุดละ500นะครับ ส่วนใครที่อยากได้นะครับ หลักก็มีนะครับ หลักสแตนเลสยาว5นิ้วนะครับ2 1คู่นะครับ เขาใช้เป็นคู่นะ1คู่250 บาทนะครับ ตะกั่วใครจะซื้อจากตะกั่วอย่างเดียวก็มีขายนะครับ25 บาทนะครับ เม็ดหนึ่งนะครับ แล้วก็เชือกผูกขานกเขานะครับ เส้นหน้าแล้วก็พร้อมไข่จิ้งจกเรียบร้อยนะครับ ไข่จิ้งจกจะเป็นทองเหลืองนะครับ แล้วก็ พร้อมสายหลังนะครับ150 บาทนะครับต่อเส้นนะครับ150 บาทนะครับ แล้วก็ใครที่อยากได้แบบไม่เอาบ่วงจะเอาเป็นเซตก็มีนะครับตรงนี้ครับ จะเอาเป็นเซตนะครับ จะมี หลัก1คู่นะครับ ตะกั่ว1เม็ดนะครับ บ่วง1ชุดนะครับ เชือกผูกขานกเขา1เส้นนะครับ เซตนี้900 บาทนะครับ เซตนี้900 บาทนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่อยากโอนเงินมีบริการเก็บปลายทางนะครับ แต่ว่ามีค่าส่งเพิ่มนะครับ มีค่าส่งเพิ่มนะครับ ใครสนใจนะครับ เป็นชุดหรือว่าแค่บ่วงอย่างเดียวนะครับ ติดต่อเบอร์โทร 0937730398 นะครับ ส่วน ID Line ก็เป็นเบอร์โทรผมเลยนะครับ แต่ว่าต้องใส่เบอร์โทรช่อง ID นะครับใครสนใจนะครับ งานละเอียดงานสวยมากนะครับ งานละเอียดมากเลยนะ โทรศูนย์โทรก็ตามเบอร์เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ร้านบังดุล สวัสดีครับ